ครับ สวัสดีครับ ชื่อออฟนะครับ นนทวัฒน์ภูมิดานะครับ ผมเป็นหนึ่งในเจ้าของร้าน Queen Cafe ครับ จุดเด่นของคาเฟ่นะครับก็เป็น ร้านคาเฟ่สไตล์มินิมอลแห่งใหม่นะครับของขอนแก่นนะครับที่ใกล้เซ็นทรัลนะครับมาง่ายติดถนนใหญ่แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยสำหรับแต่ละเมนูและขนมเค้กก็ไม่แพงครับผม สไตล์การตกแต่งร้านนะครับก็จะเป็นสไตล์มูจินะครับโทนขาวๆนะครับตัดด้วยสีของไม้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของแสงที่เราจะเน้นเพราะว่าร้านเราเนี่ยจะมีความเด่นคือเรื่องแสงอาทิตย์ที่เข้ามาทางหน้าร้านสำหรับใครที่ชื่นชอบถ่ายรูปในโทนนี้ก็บอกเลยว่าตอบโจทย์มากครับ เมนูเครื่องดื่มนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Queen Latte แล้วก็ Nutella Latte ครับผมจะเป็นเมนู signature ร้านเลย Queen Latte นะครับเป็นกาแฟนมนะครับผมที่เราจะมีกลิ่นของ hazelnut syrup ด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้ความหอมของวิปครีม Nutella Latte จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าในส่วนของ Nutella เนี่ยจะได้ความหวานของ Nutella add on เข้าไปอีกครับจะทำให้แบบมีรสชาติที่ดีขึ้นครับแล้วแต่คนชอบครับทุกคนมาก็จะพยายามสั่งตัวนี้แล้วก็ถ้าสั่งแล้วจะได้กลับมาสั่งอีกแน่นอนครับ เมนูขนมของเราจะมีการสับเปลี่ยนทุกวันครับผมมีมากมายหลากหลายมากก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามีอะไรได้บ้างต้องมาดูทุกวันเลยครับเพราะเปลี่ยนทุกวันจริงๆฮะ ถ้าในส่วนของวัตถุดิบก็จะเริ่มจากการที่คุณเค้กนะครับเจ้าของร้านอีกคนหนึ่งก่อนก็คือเริ่มจากความชอบนะครับไปทานอะไรแล้วชอบเนี่ยก็จะเริ่มสรรหามาเข้าร้านตัวเองละอย่างเรื่องขนมเค้กอย่างเงี้ยก็จะมีการคุยกับ partner ส่วนตัวของทางร้านเราให้ทำมาว่าอยากได้แบบนี้รสชาติแบบนี้ทำแบบนี้แล้วก็ทดลองก่อนถ้าผ่านเราถึงจะเอามาวางไว้ที่ร้านนะครับผม ทุกวันครับ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นครับผม สามารถติดต่อได้ในนะครับ Facebook นะครับ Instagram นะครับ Queen Cafe นะครับผม แล้วก็เบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า หก หก เก้า สาม ครับผม พิกัดร้านนะครับจะอยู่ตรงติดกับถนนมิตรภาพเลยครับ เยื้องๆบ้าน and Beyond นะครับ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันนะฮะ ถ้ามาจากทางเซ็นทรัลก็เลี้ยวขวามาทางเส้นมิตรภาพนะครับ ก็เข้าชิดเส้นด้านในเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาแล้วก็หรือใครที่ชื่นชอบสไตล์นี้นะครับ ก็อยากจะให้ลองมานั่งนะครับทานน้ำเครื่องดื่มขนมเค้กแล้วก็ลองมาหามุมถ่ายรูปดูนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าได้มาแล้วจะชอบแน่นอนครับผม